ประเทศต้นทางหลาย ๆ ประเทศเขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ขอใช้เรื่องของ Food Protect ลดการส่งออกเอาใช้ในประเทศแล้วก็ดูแลตรึงราคาเอาให้ได้
หลักๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะวิกฤตโลกครัวไทยผงาดซึ่งเรามองว่าน่าจะได้รับอานิสงส์ถ้าหากเราวางแผนดีๆแล้วก็ส่งออกดีๆก็ปรากฏว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาสินค้าส่งออกโดยเฉพาะอาหารของประเทศไทยก็สามารถที่จะส่งออกสินค้าอาหารไปยังทั่วโลกได้
อืม อืม
เราเป็นประเทศเกษตรกรรม
ครัวโลกเลยนะ ต้องบอกแบบนี้
ครัวเออครัวโลกภาวะของโลกเนี่ยนะคะกำลังเผชิญกับเรื่องของสินค้าอาหารแพงต่างๆนานาหลายๆประเทศที่เขาเรียกว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของตัวเองเนี่ยพอจะผลิตอะไรได้โดยเฉพาะสินค้าเกษตรก็พยายามที่จะมองแล้วก็คาดการณ์ล่วงหน้าว่าเอาล่ะอย่าส่งออกมากจนเกินไป
ค่ะ อืม ค่ะ อะฮะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
บางชนิดบางอย่างต้องเก็บไว้แค่ใช้กับในประเทศเท่านั้นให้คนในประเทศบริโภคเท่านั้นหลักๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะวิกฤตโลกครัวไทยผงาด
อือฮึ
ซึ่งเรามองว่าน่าจะได้รับอานิสงส์ถ้าหากเราวางแผนดีๆแล้วก็ส่งออกดีๆก็ปรากฏว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
สินค้าส่งออกโดยเฉพาะอาหารของประเทศไทยสามารถที่จะทำรายได้ได้มหาศาลด้วยมาดูหลายๆปัจจัยที่กำลังเกิดขึ้นที่ตอนนี้ส่งผลกระทบทำให้เกิดวิกฤตอาหารของโลกหนึ่งก็คืออย่างที่คุณนินาบอกไปคือสงครามรัสเซียกับยูเครน
อืม ค่ะ
supply chain วัตถุดิบต่างๆทั้งอาหารสัตว์อาหารของคนแล้วก็รวมถึงปุ๋ยเนี่ยที่จะไปผลิตแล้วก็ไปปลูกต่างๆเนี่ยมันแพงขึ้นตามลำดับนะคะ
นั่นแหละค่ะ อา ค่ะ
นอกจากนี้ปัจจัยที่สองอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญค่ะคุณผู้ชม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มันทำให้การ ปลูกพืชผลทางการเกษตรที่คาดว่าจะออกตาม
อืม ค่ะ
ฤดูกาลไม่เป็นไปตามที่คาดหมาย
อืม
แล้วก็อีกอย่างนะคุณนินา
ค่ะ
ผลผลิตต่อไร่แทนที่จะได้ปริมาณเท่าเดิมมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยกลับได้น้อยลงเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของ
อืมค่ะ
supply มันก็ลดลงด้วยนอกจากนี้ค่ะยังมีปัจจัยการสงวนวัตถุดิบไว้ใช้ในประเทศเพื่อความมั่นคงทางด้านอาหาร
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้น play safe ไว้ก่อน กักตุนไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะคะสามสิบประเทศตอนนี้ระงับจำกัดการส่งออกอาหารแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นพลังงานรวมถึงโภคภัณฑ์ที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบไปและก็สุดท้ายคือปุ๋ยแพง
ค่ะ
เกษตรกรเนี่ยลดการใช้ผลผลิตลง
อืม
คือพอปุ๋ยแพงต้นทุนสูงขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
และปัจจัยดังกล่าวนี้คือกระทบไทยไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมีผลต่อพืชผลการเกษตร ชาวเกษตรกร ซึ่งต้องบอกเป็นหัวใจหลักสำหรับ เอ่อ เศรษฐกิจของเราด้วยเหมือนกันสำหรับสินค้าเกษตรนะคะ
ใช่ ทีนี้มาโฟกัสหนึ่งในนั้นก็คือวัตถุดิบของอาหารสัตว์ด้วยคุณนินาปรากฏว่าแพงขึ้นหมดเลยนะคะ
นี่ค่ะ ต้องค่ะ
อันนี้เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูข้าวโพด จาก แปดบาทเก้าสิบเจ็ด น่ะเป็น
ค่ะ
สิบสองบาทแปดสิบเพิ่มขึ้นที
สิบสองอาข้าวสาลี
สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คุณนี่นา
ใช่ค่ะ นี่คือตั้งแต่ต้นปีหรือเปล่าคะ ถ้าเกิดสมมุติ
ใช่
ต้องบอกว่าคือมันเริ่มขยับแต่เราอาจจะไม่รู้สึกตัว แต่พอไปบวกกับราคาขายก็เลยหันไปดูต้นทุน มันมาจากตรงนี้นี่เอง
อันนี้เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมตอนนี้คนเดินตลาดบอกโอ้โหทุกอย่างแพงไปหมดเลยนะคะข้าวสาลีก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันค่ะจาก
แพง ใช่ค่ะ
เจ็ดสามสิบแปด เป็น สิบสามห้าสิบ
โอ้โฮค่ะ
ขึ้นมาถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เกือบจะเท่าตัวแล้วนะคะ
ค่ะ
ข้าวบาเล่ เจ็ดบาทสี่สิบ เป็น สิบสองบาทห้าสิบ เพิ่มขึ้น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายคือกากถั่วเหลืองจาก
อืม
สิบสามบาทยี่สิบหก เป็น ยี่สิบเอ็ด บาท เต็มๆเลยนะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้สิ
เพราะฉะนั้นคุณนินาเท่ากับว่าอันนี้คือเป็นต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์พอหลังจากนั้นเนี่ยต้นทุนเขาสูงขึ้นมันก็จะส่งผลมาที่อาหารเนื้อสัตว์
ค่ะ ค่ะ
ที่เราบริโภคกันด้วยที่จะขายในตลาดต่างๆเนี่ยคือปรับเพิ่มสูงขึ้น
ใช่ ค่ะ ประเทศต้นทางหลาย ๆ ประเทศเขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ขอใช้เรื่องของ Food Protect ลดการส่งออก เอาใช้ในประเทศแล้วก็ดูแลตรึงราคาเอาให้ได้
มาดูไล่เรียงกันเลยนะคะะมาดูรัสเซียก่อนรัสเซียนี่เขาก็ผลิตน้ำตาล
นี่ค่ะ อืม
ข้าวสาลีข้าวบาเล่ข้าวโพดอันนี้ก็คือจะระงับการส่งออกไปไปสิ้นสุดอีกทีนี่คือมิถุนายนหกห้านะคะก็คือมิถุนายนปีนี้เรียนเชื่อว่าเดี๋ยวเขาต้องดูสถานการณ์ถ้าไม่ไหวเนี่ยจริงๆคุณนินาต้องต่อไปอีก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือต้องระงับการส่งออกไปอีกยูเครนค่ะข้าวสาลีข้าวโอ๊ตข้าวฟ่างน้ำตาลนะคะอันนี้ก็จะไปสิ้นสุดเดือนธันวาคมแน่นอนว่าเป็นประเทศที่ต้องเก็บวัตถุดิบเหล่านี้ให้คนในประเทศบริโภค
อืม มีปัญ ค่ะ
อาร์เจนตินาค่ะมีน้ำมันถั่วเหลืองอาหารที่มีส่วนประกอบของถั่วเหลืองด้วยอันนี้ก็จะไปสิ้นสุดปลายปีแต่ปลายปลายปีหกหกเลยนะคุณนินา
อืม ค่ะ
นะคะอินเดียค่ะระงับการส่งออกข้าวสาลีนะคะก็สิ้นสุดสิ้นปีนี้
ค่ะ
อิหร่านมีมันฝรั่งมะเขือม่วงมะเขือเทศหัวหอมนะคะ
อืม
มาตรการนี้ก็จะไปสิ้นสุดปีหกห้าเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ อินเดียมีน้ำตาลเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ ไม่ส่งออกแล้วนะล่าสุดเมื่อประมาณ
ใช่ใช่ใช่
ประมาณกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ค่ะ ทีนี้มาดูความคิดเห็นของนักวิชาการแล้วก็ผู้ที่อยู่ในแวดวงธุรกิจกันบ้างว่าให้ความคิดเห็นว่าอย่างไรนะคะโดยเฉพาะทางอาจารย์อัดพิสารวณิชผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกว่าผลพวงสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยค่ะทำให้สินค้าในตลาดโลกนะทั้งพลังงานและไม่ใช่พลังงาน
ค่ะ ค่ะ
สองอย่างแล้วนะคุณนินา
อือฮึ
มีสาเหตุมาจากทำสงครามที่เดียวแต่สินค้าที่เป็นทั้งพลังงานและไม่ใช่พลังงานเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทำให้หลายประเทศได้ใช้นโยบายห้ามส่งออกสินค้าเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารไม่ให้ราคาสินค้าในประเทศนั้นสูงเกินไปการดำเนินนโยบายลักษณะนี้อาจารย์อัดบอกว่าเข้าข่ายลักษณะไฟลามทุ่ง
อือฮึ
จากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งและสินค้าหนึ่งไปอีกสินค้าหนึ่งเมื่อผลผลิตประเทศหนึ่งส่งออกไม่ได้ก็เลยทำให้ supply ในตลาดโลกขาดมีผลให้ราคาสินค้าในตลาดโลกที่เป็นทั้งอาหารคนและอาหารสัตว์ปรับตัวสูงขึ้นสิ่งที่อาจารย์อัดเน้นย้ำนะคะก็คือธนาคารโลกค่ะ คาดการณ์ว่าปีนี้ราคาสินค้าทั่วโลกจะปรับสูงขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
สูงสุดในรอบ หกสิบ ปีนะคะ สัญญาณมาแล้วในเมื่อทั่วโลกปรับขึ้นเราก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าจากสินค้าที่ขาดแคลนมาจากรัสเซียแล้วก็ยูเครนเป็นผู้ส่งออกนะคะอย่างที่รายงานกันไปแล้วก็รัสเซียประกาศระงับการส่งออกส่วนยูเครนนั้นก็ส่งออกไม่ได้เพราะว่าที่ยูเครนเนี่ยเขามีท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดนะก็ถูกทำลายแล้วก็มีอีกหลายสิบประเทศค่ะที่ประกาศระงับการส่งออกสินค้าเพื่อความมั่นคงทางด้านอาหารภายในประเทศของตัวเองด้วย
อืม ค่ะ อืม และสอดคล้องนะคะกับทางด้านคุณเกรียงไกรเธียรนุกุลนะคะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทนะคะก็พูดถึงประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันนะคะว่าสงครามรัสเซียดูแล้วสอกเขายืดเยื้อไปตลอดทั้งปีค่ะและเป็นไปได้อาจจะลากยาวไปถึงปีหน้าตอนนี้ต้องจับตาไปที่ฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนนะคะเพราะว่าเพิ่งประกาศเข้าสมัครสมาชิกเป็นองค์การนาโต้นั่นเองนะคะ
สมทบไปอีกนะเพราะว่ารัสเซียคงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ใช่ ซึ่ง สุมสุมไฟให้กับรัสเซียจะไม่พอ่ใจถึงขั้นออกมาปรามเลยนะคะว่าสถานการณ์บานปลายจะยิ่งทำให้หลายประเทศเตรียมพร้อมกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอาจจะระงับการส่งออกสินค้าเพิ่มเติมไปอีก
ใช อืม
จากเดิมเนี่ยก็ยืดเยื้ออยู่แล้วสำหรับทั้งรัสเซียและยูเครนนะคะก็จะกระทบนะคะทำให้ขาดแคลนพลังงานราคาพุ่งสูงขึ้นและตอนนี้ตามมาด้วยการขาดแคลนอาหารค่ะ
แต่ว่าคุณเกรียงไกรก็มองว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยคือในแง่ของวิกฤตก็มีโอกาส
ค่ะ อืม
เพราะว่าสินค้าอาหารไทยได้รับอานิสงส์นะคะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่อาหารกระป๋องต่างๆเนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะส่งออกได้มากยิ่งขึ้นแต่ว่ามาดูก่อนค่ะเพราะว่า supply chain ของโลกสะดุดเนี่ย
ค่ะ
คือเราไม่ได้มีทุกอย่างภายในประเทศเรา
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องนำเข้ามาผลิตพอผลิตเสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะส่งออกได้แม้กระทั่งเนื้อสัตว์เราก็ต้องนำเข้าวัตถุดิบอาหารสัตว์คุณนี่นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่กระทบกับไทยพลังงานและไม่ใช่พลังงานอย่างที่อาจารย์อัดพิสารวณิชได้บอกไว้นะคะพลังงานนี่นะคะก็แน่นอนว่าส่งผลให้
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ
ราคาสินค้าขึ้น
ใช่ค่ะเงินเฟ้อมา
เงินเฟ้อพุ่งนะคะเดือนกุมภาพันธ์ก็อย่างที่รายงานกันไปว่า
ค่ะ
ห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สูงสุดในรอบ สิบสาม ปีแล้วก็จริงๆแล้วตัวเลขนี้ยังไม่ได้มีการซับหมายถึงว่าเริ่มที่จะ
อือฮึ อ๋อราคาน้ำมันที่จะขึ้นสูงใช่ไหมคะ
อ่า ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอามาคำนวณเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นหรือไม่นี่เป็นสิ่งที่กระทบกับไทย
อืม ค่ะ
ด้านหนึ่งส่วนอีกขาหนึ่งเป็นขาที่ไม่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะคะวัตถุดิบอาหารคนอาหารสัตว์ปรับตัวสูงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามมาพูดถึงจุดนี้คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าโอ้ยมีแต่วิกฤตวิกฤตโอ้มันจะดูแบบเลวร้ายจนเกินไปมาดูโอกาสของไทยกันบ้างดีกว่าค่ะเพราะว่าจริงๆเราก็สามารถที่จะส่งออกสินค้าอาหารไปยังทั่วโลกได้
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
เราเป็นประเทศเกษตรกรรม
ครัวโลกเลยนะต้องบอกแบบนี้
ครัวเออครัวโลก
ค่ะ
มีสินค้าอยู่ สิบ สินค้าที่มองกันว่าน่าจะเป็นดาวรุ่งได้สำหรับปีนี้ค่ะคุณนินา
ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ ก็จะเห็นนะคะ สิบ สินค้าส่งออกดาวรุ่งของไทยนะคะ เริ่มอันแรกเลยสินค้ามันสำปะหลัง ต่อมาด้วยอาหารทะเลกระป๋องและแปรรูป นี่เราเป็นเจ้าใหญ่ในตลาดด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
สินค้าข้าวเสียแชมป์ไปแล้วแต่ก็ยังอยู่ใน top three top สิบเลย
เขาบอกว่าปีนี้จะปีนี้ปีนี้จะกลับมาเป็นอันดับสองได้
อ๋อจะจะลงแชมป์ โอเค เดี๋ยวลองลุ้นนะคะ ราคาขายดีด้วย
ค่ะ
น้ำตาลค่ะ แม้ว่าเราจะนำเข้าส่วนหนึ่งแต่ในประเทศเราก็ผลิตนะคะ ไก่แปรรูปยักษ์ใหญ่อยู่ในตลาดไทยค่ะ ขณะเดียวกันผลไม้กระป๋องการแปรรูป เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ และยังมีไขมันน้ำมันโดยเฉพาะมันพวกปาล์มนะคะ เราเป็นผู้ผลิตและใช้ในประเทศส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนซอสและสิ่งปรุงรสนะคะ และยังมีซุปอาหารปรุงแต่ง เราไปถึงอาหารแห่งอนาคตอย่างพวก plant-based อันนี้เขาพยายามผลักดันให้เกิดขึ้น
อืม
แต่เห็นช่องทางเลยคุณฟาง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจะเห็นได้เลยว่าเมื่อเมื่อสักครู่นี้น้ำตาลขาดแคลนละ
น้ำตาลโลกขาดแคลนแต่ว่าเราเนี่ยมีการใช้ในผลิตในประเทศนะใช้ในประเทศแล้วก็ส่งออกด้วยอันนี้ตามพรบอ้อยและน้ำตาล
น้ำมันปาล์มขาดแคลน อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ หรือว่าปาล์มเนี่ยที่บอกราคาแพงๆ นี่คือผลิตและใช้ในประเทศนะยังไม่ได้ส่งออกเยอะเท่าไหร่นะคะ
ปาล์มน้ำมัน
กลายเป็นว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีสินค้าหลายตัวที่น่าจะมีโอกาสสำหรับการส่งออกได้มากขึ้น
ในภาพรวมนะคะเราตั้งเป้าหมายการส่งออกอาหารของไทยไว้ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทคุณนินาไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
จริงค่ะ
แล้วก็ในช่วงสามเดือนแรกในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเราส่งออกได้เยอะเลยทีเดียว
ค่ะ
เนื้อไก่นะคะส่งออกได้ประมาณสัก สามหมื่น กว่าล้านบาทบวกเพิ่มขึ้นมา สิบเก้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ข้าวอ่าข้าวเนี่ยที่บอกว่าตอนนี้เราทวงแชมป์อันดับสองกลับคืนมาได้
ค่ะ
สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาทหรือว่าบวกเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ กุ้งอาหารทะเลของเรานะคะ
อืม
ห้าพันสามร้อย กว่าล้านบาทบวกเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และน้ำตาลทรายบวกเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลทรายนี่เราขายได้เป็นมูลค่าถึง สองหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาท
โอ้โหแต่ยังไม่หมดค่ะ เพราะยังมีผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังอีก สามหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาท บวกไปถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำมันปาล์มค่ะ แปดพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาท บวกไปถึง หกร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
หกร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
เนี่ยคุณฟางที่บอกเมื่อกี้เลยนะคะ
ส่งออกไปเยอะขึ้นเนาะอ่า
เยอะมากนี่บอกแล้วน้ำมันมันแพงจริงค่ะส่วนอาหารกระป๋องนะคะ
ค่ะ
หรือว่าแปรรูปนะคะ โดยเฉพาะอาหารทะเล สามหมื่น ล้านบาทค่ะ บวกไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลไม้กระป๋องและการแปรรูป หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบหก ล้านบาท บวกไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เครื่องปรุงรสนะคะ แปดพันสามร้อย กว่าล้านบาท บวกไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เครื่องปรุงรสเนี่ยนะคุณนินาบอกเลยว่าบ้านเราเนี่ยเป็น
อือฮึ
โอ อี เอ็ม เจ้าใหญ่มาดูค่ะสำหรับการคาดการณ์แล้วก็ตัวเลขจริงๆที่เกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมามูลค่าที่เราส่งออกอาหารไปสามเดือนแรกของปีนี้นะคะ
ค่ะ
สองแสนแปดหมื่นหกพัน ล้านบาท ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ บวกขึ้นมาคุณนินาเนี่ยต้องปรบมือให้กับผู้ประกอบการเลยแล้วจริงๆแล้วที่ได้เนี่ยนะมีอยู่ทั้งสองปัจจัย
ค่ะ ค่ะ
ขาหนึ่งก็คือว่าหลายๆประเทศระงับการส่งออกแต่อีกขาหนึ่งคือค่าเงินบาทเราอ่อนมากเลย
อืม ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้อานิสงส์ทั้งสองขาเช่นเดียวกันส่วนที่เหลือสามไตรมาสของปีนี้นะคะก็คาดว่าจะมีมูลค่ามากถึง เก้าแส นหนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านบาท หรือว่าบวกขึ้นมาประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ถ้าหากเทียบกันทั้งสองอันรวมกันเนี่ยคุณนินาก็จะบอกว่าปี
ค่ะ
หกห้า ที่เราคาดการณ์กันไว้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท
อืมค่ะตอนแรกนึกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้อาจจะแผ่วแต่ว่าสถานการณ์ตรงนี้กลายเป็นตัวช่วยแล้วนะคะสำหรับภาคการส่งออกโดยเฉพาะภาคอาหารค่ะเพราะว่าตอนนี้มีการมองไว้นะคะสำหรับการเติบโตของภาคการส่งออกน่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นจากธุรกิจอาหาร
ค่ะแล้วก็มาดูนะคะเพราะว่าความเห็นของคุณวิสิทธิ์ลิ้มลือชาท่านเป็นรองประธานกรรมการหอการค้าไทยที่สำคัญเนี่ยเป็นนายกกิติมศักดิ์สมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปบอกว่าถึงแม้ทั่วโลกจะได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งต่างๆนะคะมีทั้งเรื่องของเงินเฟ้อราคาอาหารค่าครองชีพขึ้นพุ่งขึ้นทั่วโลกแต่ว่าไทยนี่แหละค่ะมีโอกาสขายสินค้าอาหารสำเร็จรูปได้เยอะเลยนะคะอย่างที่รายงานกันไปคือข้าวเนื้อไก่มันสำปะหลังน้ำตาลแล้วก็ธัญพืชนะคะสิ่งที่คุณวิสิทธิ์พูดถึงเนี่ยนะคะก็บอกว่าแนวโน้มการส่งออกในอีกสามไตรมาสข้างหน้าอย่างตัวเลขที่รายงานกันไปปรากฏว่ามีปัจจัยบวกก็คือจากประเทศคู่ค้าที่ต้องการสินค้าอาหารเพิ่มขึ้น
นี่แหละค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็เงินบาทที่อ่อนค่าลงนั่นเองนะคะ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นทั่วโลกบั่นทอนกำลังซื้อของผู้บริโภคนะคุณนินาเพราะฉะนั้นนะคะมันจะมีความกังวลจุดนี้นิดนึงว่าเป็นปัจจัยลบคือถ้าส่งออกได้เขามีตังซื้อก็ดีแต่อันเนี้ยจะเป็นตัวกดดันว่าพอเงินเฟ้อทั่วโลกกำลังซื้อของโลกมันก็จะปรับลดลงด้วยเช่นเดียวกันต้องระวังจุดนี้ด้วย
อือฮึ ค่ะ อา ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ ความจริงก็สอดคล้องกับทางด้านผู้ประกอบการนะคะต้องบอกว่าคุณสนั่นอังอุบลกุลเองประธานกรรมการหอการค้าไทยนะคะก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันอยากจะให้ภาครัฐช่วยตรึงต้นทุนอย่างเช่นภาษีสรรพสามิตที่บอกว่าลดเนี่ยห้าบาทลดไปอีกได้ไหมและอีกอันนึงเขาบอกว่าหลายๆผู้ประกอบการเนี่ยใช้สต็อกเก่านะคุณฟางสต็อกใหม่ยังไม่ได้ใช้นะคะถ้าใช้เมื่อไหร่
อ่า ต้นทุนต้นทุนมันยังไม่สะท้อนกับสต็อกใหม่อืม
ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยคือมันอาจจะมีตัว margin หรือว่ามูลค่าสูงอยู่ดังนั้นก็ต้องรอดูนะคะในช่วงหลังจากนี้ไปซึ่งมันจะกลายเป็นสต็อกล็อตใหม่แล้วมูลค่ามันก็อาจจะไม่แน่ใจว่าจะสู้กันได้หรือเปล่า
ค่ะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพอเห็นสัญญาณแบบนี้แล้วเนี่ยต้องวางแผนแล้วนะคะ
ค่ะ จริงค่ะ
โดยเฉพาะนโยบายว่าตกลงเราจะเอายังไงและถ้าหากสมมุติว่าหลายๆประเทศเขาระงับการส่งออกเหมือนบริษัทนะคุณนี่นาเช็คสต็อกซิว่าของเรามีมากน้อยแค่ไหนถ้าเรามีแล้วเราเหลือเราส่งออกแบบนี้จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องจักรสำคัญในการที่จะผลักดันเศรษฐกิจได้
อืม ค่ะ ค่ะ จริง ใช่ค่ะ อืม และเชื่อไหมมันจะทำให้ชาวเกษตรกรเนี่ยลืมตาอ้าปากได้ที่บอกว่าเป็นเกษตรกรและจนเนี่ยควรจะเปลี่ยนและช่วงจังหวะนี้โอกาสดีๆนะคะกระทรวงพาณิชย์เร่งเลยค่ะเดินเครื่องอย่างแรงเลย
ลืมตาอ้าปากได้ถูกต้อง